สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูผัดมะเขือยาว ก่อนอื่นเราก็มาหั่นมะเขือยาวแช่น้ำเกลือกันก่อน นี่เลยจ้า ใส่เกลือลงไปนะคะ เราจะมาทำการหั่นแช่น้ำเกลือเพื่อไม่ให้มะเขือยาวที่เรานำมาผัดดำแล้วก็มีสีสวยนะคะ นี่เลยจ้า แช่ทิ้งไว้นะคะ เราก็มาทำการเตรียมเครื่องผัดกันนะคะ ก็จะมีพริกกับกระเทียมสับแล้วก็หมูสับนะคะ พร้อมใบโหระพา มาจ้ามาดูวิธีการทำให้เวลาเราผัดมะเขือยาว ให้สีสวยออกมาน่ากินแล้วก็ไม่ดำด้วยนะคะ เราจะนำมะเขือยาวนะคะ มาทอดกับน้ำมันก่อน เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า รอให้น้ำมันร้อนนะคะ วิธีนี้จะทำให้มะเขือยาวสีสวย เวลาผัดออกมาแล้วก็น่ากินนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เทมะเขือยาวที่เราหั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ ลงไปเลยจ้า เราจะทอดมะเขือยาวนะคะ กับน้ำมันประมาณ 2-3 นาที นี่นะคะ สังเกตดูสีเขียวสด น่าทานมากๆเลย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้มะเขือยาวไม่ดำนะคะ หรือดำน้อยแล้วก็สีสวยน่าทานมากขึ้น เราก็ทอดไปประมาณนี้นะคะ เราก็จะตักออกแล้วก็พักไว้นะคะ เสียงเครื่องปั่นผ้า นี่จ้า ทอดประมาณนี้นะคะ เราก็ตักออกพักไว้เลย นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการผัดมะเขือยาว ถ้าใครชอบแบบนี้นำไปทำตามได้นะคะ อร่อยด้วย มะเขือยาวก็เป็นผักบ้านๆของเรา ทำได้หลายเมนูผัดนำมาเผาลวกจิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำปลาได้นะคะ นี่เราก็มาผัดกระเทียมกับพริกนะคะให้หอม พริกกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ เราก็จะนำหมูที่เราสับไว้ลงมาใส่เลยจ้า ผัดหมูให้สุกนะคะ หมูเราก็ใช้วิธีการสับนะคะ ถ้าใครไม่สับก็หั่นเป็นชิ้นๆได้ นี่เลยจ้า ผัดไปเลยจ้า เมนูนี้อร่อยมากเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มะเขือยาวก็เป็นผักที่หาง่ายมากๆ แถมราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ให้หมูสุก เราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไปประมาณ 1 ช้อน พร้อมกับซอสหอยนางรมนะคะ น้ำปลาจ้า เครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้นะคะ เราก็จะมาเพิ่มความอร่อยในการผัดมะเขือยาวนะคะ ก็คือเต้าเจี้ยวนะคะ ทำให้เมนูนี้หอมน่าทานมากขึ้น เต้าเจี้ยวของเรานะคะ เหยาะๆลงไปประมาณนี้ เขย่าไม่ค่อยออก นี่นะจ๊ะ เราก็ใส่ลงไปแค่นี้นะคะ คนให้เข้ากัน อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ผัดมะเขือยาวใส่หมูนะคะ ถ้าใครผัดแบบจืดก็ไม่ต้องใส่พริกนะคะ ก็เอาตามที่เราชอบนะคะ นี่คนให้เข้ากันแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะนำมะเขือยาวที่เราทอดน้ำมันไว้มาใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยจ้า ผัดให้เข้ากันนะคะ มะเขือยาวเราทอดน้ำมันแล้วเราก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ ใครชอบนิ่มเยอะก็ผัดให้นานหน่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ ให้นิ่มๆหน่อย ใส่ใบโหระพาลงไปเลยจ้า ผัดให้เข้ากัน หอมหอมเพื่อนๆ หอมใบโหระพานะคะ นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับ พร้อมวิธีการทำไม่ให้มะเขือยาวดำ แล้วก็มีสีสวยน่าทานมากขึ้นนะคะ นี่เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่จานนะคะ อร่อยมากๆเลยสำหรับเมนูนี้นะคะ มาเลยจ้า ตักใส่จานกันเลย กำลังร้อนๆเลยนะคะ นี่ข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะคะ ใครชอบก็นำไปทำทานกัน วันนี้สมพรก็นำมาฝากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ ก็เอาไว้เมนูหน้าพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ